สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ แนวทางแรกนะครับสำหรับ หวยรัฐบาลประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะครับผม ก็จะเป็นวิธีนะครับ หาเลขเด่นเพื่อคัดเด่นนะครับผมก็ สูตรนี้นะครับลง สองสาม งวดแล้วนะครับผมยังเดินดีอยู่นะครับ น่าจะยังเป็นสูตรเดียวที่ยังไม่สะดุดนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับ ผลงานของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับผมตัวเลขที่ได้คือ สี่เจ็ดศูนย์ เป็นตัวเด่น นะครับสามตัวบน เจ็ดศูนย์ศูนย์ สองตัวล่าง ห้าหนึ่ง นะครับผมศูนย์เข้าแล้วออกเบิ้ลนะครับ นั่นคือผลงานนะครับผมของสูตรนี้ที่นำเสนอไป เดี๋ยวมาดูวันนี้มีตัวไหนนะครับน่าสนใจและวิธีการยังจำกันได้หรือเปล่านะครับผม ทำให้ดูเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าพี่น้องสมาชิกได้เรียนไว้ตั้งแต่คลิปแรกนะครับ ว่าให้ทำให้ดูทุกงวดนะครับผมก็จะอธิบายเหมือนเดิมนะครับ <coughs> วิธีการสำหรับสูตรนี้นะครับผม ตัวเลขนะครับสูงที่สุดในสามตัวบนและสองตัวล่าง นะครับตั้ง ก็คือ เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง ตัวเลขที่มีค่าสูงที่สุดก็จะเป็น เจ็ด นะครับนำเจ็ดตั้ง บวกด้วยหลักหน่วยล่างนะครับผม หลักหน่วยล่างในแต่ละงวดนะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์ ห้าหนึ่ง นะครับเจ็ดตั้งบวกด้วยหนึ่งนะครับ เท่ากับผล แปด นะครับผมนำแปดมาตั้ง แล้วไปบวกด้วยตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุด นะครับในห้าตัวนะครับหรือสามตัวบนสองตัวล่าง นะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง ตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือศูนย์นะครับ เท่ากับแปดบวกศูนย์ ก็จะเป็นแปด เพราะฉะนั้นตัวเด่นที่ได้นะครับผม ตัวเลขสเต็ปจะเป็นบวกสาม สามนะครับก็จะเป็นแปดตั้งเนาะแล้วก็บวกสามเดินหน้าไป เป็นแปดนะครับหนึ่ง สี่ นะครับ แปดบวกสามเท่ากับสิบหนึ่งใช้ตัวท้ายนะครับหนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ นะครับผมก็จะเป็นสเต็ปสูตรโบราณก็คือเดินสาม สาม นะครับถ้าไม่หนึ่ง หนึ่งก็จะเป็นสาม สามนะครับหรือว่าสาม สอง สามจะอยู่ประมาณนี้เนาะ ลุ้นกันต่อนะครับงวดที่สี่หรืองวดที่สามนะครับ ถ้าเป็นงวดที่สี่ที่นำเสนอนะแต่ว่าผลการคิดค้นนะครับผมย้อนไปก็ น่าจะเป็นสิบงวดติดนะครับเดี๋ยวมาตามต่องวดนี้จะเป็นยังไง นะครับก็เป็นสูตรที่ยังไม่หลุดนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ผมจะติ๊กให้เลยนะครับเป็นคลิปๆดีกว่าเนาะ ก็ เผื่อไม่ได้มาคัดเด่นให้ก็จะติ๊กไว้ล่วงหน้าก่อนนะครับตัวเลขนั้นทำเสร็จหมดแล้วทุกสูตรนะครับผม ก็ได้คัดนะครับสองตัวออกมาบ้างแล้วนะครับ วันนี้คัด ได้เลขแค่สองชุดนะครับสองหาง แปดหนึ่งสี่นะครับตัวที่น่าสนใจตัวนี้ตัวแรกที่ผมจะติ๊กนะครับก็จะเป็น แปดนะครับตัวที่น่าจับตานะครับ แปดนะครับแปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งสี่ เด่นอีกสูตรนั้นเป็นห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง หกหนึ่งสาม เก้าหกหนึ่ง ผมตีที่ จับตาที่แปดกับหนึ่งนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับผมอ่ะเป็นแนวทางชุดแรกนะครับที่นำเสนอให้พี่น้องสมาชิกได้นำกลับไปพิจารณานะครับผม <coughs> ฝากไว้นะครับผมประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดรูปกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับจะทยอยลงให้นะครับผมเพราะตัวเลขได้คำนวณเสร็จหมดแล้ว นะครับก็จะทยอยนะครับทำเป็นคลิปลงให้ นะครับผม พอมา กลับมาจริงจังนะครับคิดค้น หวยไทยนะครับก็จะเน้นแบบ ดึกดื่นเที่ยงคืนตื่นมาแต่เช้าตีสองตีสามก็นั่งลากยาวไปถึงเจ็ดแปดโมง นะครับพอกลับมาเน้นหวยไทยมันก็จะประมาณนี้นะครับ นั่งคิดค้นไปเรื่อยนะครับ งั้นฮานอยก็อาจจะไม่ได้วางในกลุ่มบ้างนะครับผม <laughs> ต้องขออภัยด้วยก็แล้วกันเนาะ ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมเสี่ยงโชคอย่างมีสติทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ